พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหมเหม็นปากบอก
ห้ามขายแม่นัด
พี่สั่งอยู่บ้านใจขอมาใส่ ที่บ้านพรตีดีดีดีเดียวติดตีดีดีดีเดียว ถ้าว่าเจ้าละตากจะซื้อหมากซื้อผู้ซื้อเนื้อลาบซื้อหมูไปฝากแม่พร
หักยังครับ
ยังครับ
เออเออเออ
ไว้ทำสองคนค่อยหักก็ได้
เออ
เดี๋ยวไม่มีไว้ทำสองคนแล้วค่อยหัก
เออ
หักเลยเหรออ่าโอเคดีกว่าไอ้เหม่งอยากไอ้เหม่งไม่ให้หักเลย
เออ อะไรไปทำแล้วเมื่อไหร่จะได้มาเนี่ย
นัดจำไว้ด้วยนะจดด้วยนะ
ครับผมครับ
อ่าจดไว้ด้วย
ติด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 
อะไรมึงไอ้เหม่ง
ผมมาทำเตียงเนี่ยวะเฮ้ย
ไหนดูเรียกใครโทร ดูเรียกอันแน่
จับยังเปิดกล้องดิเปิดกล้องดิ
อ่า อ่าแน่จริงเปิดกล้อง เป็นจะพอรอทวงตังค์นะตัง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 
นี่นี่สองวันด้วยสองวันสามร้อย ฮะ ก๋วยเตี๋ยวนั่งติดก๋วยเตี๋ยว
แดกก๋วยเตี๋ยวแล้วแดกก๋วยเตี๋ยวทุกวันไม่เบื่อมั้งเหรอวะ เหมือน
กดเด้งป่ะเดี๋ยวซื้อให้ป่ะกดเด้ง
เหมือนว่าเนี่ยรถใครอีกอะ
โอเค เอากดเด้งเปล่า
ไอ้แม่งทำเหี้ยไม่เคยพ้นกูเลย เออ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะคันนี้แหละสวัสดี
อือหือสวัสดีเมียด้วยเป็นไงเล่า
แล้วก็ไต่ใจไม่ทัน
อะไรนะ
แล้วก็ไต่ใจไม่ทัน
อะไรวะ
คิดถึงแทบไต่ใจไม่ทัน
อะไรนะอีกรอบ
คิดถึงแทบตายหายใจไม่ทัน
โอ้โห ไอ้แม่ง
อะไรไม่เปิดแล้วปิดไปเลย
มึงนี่มันจริงว่ะ เดี๋ยวกูนับแบงก์ก่อนนะเอ้ยไอ้โซมันไปซื้อซื้อเหล้ายันไหนเนี่ยตังคอยังไม่ได้เลยเนี่ย
อะไร ไม่เอาพ่อมึงสัตว์
อะไรนะไปไหนนะ โอ้ยไอ้แหลมเล่นกีฬาต้านยาเสพติดด้วยเหรอ
ฮะ
ไอ้แหลม
ไอ้แหลม
เล่นกีฬาต้านยาเสพติด
ตาดีดาดีแดดตาดีดาดีเดว
เร็ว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  ไอ้แม่งต้องเจอแบงค์ยี่สิบ จะได้ปากให้มึงอยู่เวลามึงไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวเขาจะได้มีตังค์ทอน สู้ก๋วยเตี๋ยว ไอ้แหลมมึงเล่นบอลเป็นด้วยเหรอ ไอ้ที่อยู่เนี่ยไม่ใช่แล้วที่ไม่ใช่มีโทรศัพท์ไอ้แหลมไปแล้วไปหาลูกพี่แล้วไปไอ้แม่ง
ไปแล้ว ไปเยี่ยอะไรกันเดินไป หน้าหินจุกจิกหมอยไป อุ้ยลืมไปขอโทษค่ะ
สามสิบห้าเป็นเงินเท่าไหร่วะ
สามสิบห้าก็สามสิบห้าก็เจ็ดร้อยห้าสิบ
หกหกหกร้อยเจ็ดร้อย อ่ะถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบไงอ่ะเดี๋ยวกูให้อ่ะเป็นแปดร้อยถูกป่ะ
เฮ้ยเจ๊อะไรเจ๊ เจ๊เจ๊นึกยังไงเนี่ย
เอาก็แบงค์ปีกมีทำไมกูต้องเก็บไว้เองอ่ะ
แล้วคนอื่นเจ๊ไม่เห็นให้เลย
กูเขาเหลือมึงเป็นคนสุดท้ายแล้วมึงไม่รู้หรอเจ็ดร้อยแปดร้อย
อุ้ยอุ้ยทุกคนได้ไงเป็นการทุกคนทุกคนได้ไงเป็นการเลยเห็นไหม
เก้าร้อย อ่ะหนึ่งพัน จบ สองวัน
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้า
จบแล้วเป็นหนี้ก็ต้องจ่ายไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ใครมันจะทำตัวแบบนี้ล่ะเจ๊
มึงไง
ได้เยอะขนาดนี้ใครจะทำได้ลง
มึงไงแหลมไง
คุยทอกหนึ่งบาทร้อยหนึ่งบาทคุยทอกร้อยหนึ่งบาทเลย
ที่มาเก็บตังค์ใครวะเขาไปกันหมดแล้ว
ผมมาไวเทียมไวที่ผ่ายเลย
<laughs> ยิ่งกว่านี่อะไรวะ เดลิเวอรี่ ไหนไม่พูดเลย เวลาเป็นหนี้ไม่ใช่พูดคำว่า
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
เออเฮ้ยเจ้าหนี้มาพูดยังไง
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายรู้บอก เป็นอย่างนี้เจ๊อะ
<laughs>
เอาฟาดูจี
มึงว่าใครเป็นองซานซูจี ไอ้แม่งอย่ามามั่วกูจ่ายครบแล้วไม่ใช่กอดูได้ เดี๋ยวกูจะลงคลิปให้เขาเป็นพยานด้วยมึงอย่ามามั่วกูนะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย